There's a gloomy shadow
เมฆหมอกแห่งความชั่วร้าย
across the land.
แผ่ขยายปกคลุมไปทั่ว
We all know it is a tale,
บอกต่อๆกันมา ปากต่อปาก แต่มันคือเรื่องจริง
but true story.
ถึงพระอาทิตย์พระจันทร์ยังคงฉายแสง
Yet the sun and moon will always rise,
แต่โลกนี้คงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
and the world is not what
เราสร้างสม อาวุธเพื่อก่อสงคราม
it used to be.
เราสะสมเงินทองกันอย่างบ้าคลั่งไม่รู้จักพอ
We build our weapons of making war.
จนกระทั่งศัตรูที่มองไม่เห็นคลืบคลานเข้ามา
We make the largest sums of money, and we still want them
ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องเริ่มหรือจบลงเมื่อไหร่ และไม่มีใครรู้จะเริ่มขึ้นอีกไหม
more and more.
เราจะเป็นอย่างไรเมื่อความทุกข์นี้ยังไม่อาจปลดเปลื้องลงได้
Then came the unseen enemy.
มันย้ำเตือนเรา ว่า
No one knows
ไม่มีใครมีข้อยกเว้น
when it starts or when it ends,
ไม่ว่า คุณจะมาจากไหนหรือคุณจะเป็น ใคร
and no one knows when it will start again.
ไม่ว่า คุณจะอายุเท่าไหร่ หรือเพศใด ไม่ว่าคุณจะมีมากหรือมีน้อย
Where do we go while passing free?
ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วก็
How do we go
เราต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน
ahead from here?
ต้องตักตวงให้น้อย แต่แบ่งปันให้มาก
It reminds us
อยู่กันแบบพอเพียงนี่แหละ
that no one is an exception.
คือสิ่งที่โลกใฝ่หา มนุษย์จำเป็นต้องพัฒนา
Matter where you're from
ตนไปสู่สิ่งที่ดี กว่า
or who you are,
ความคิดนี้สามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้
no matter what's your age
ก้าวต่อไปของมนุษยชาติเริ่มต้นด้วยความพอเพียง
or gender, no matter how you're rich or poor.
Taking less and giving more ละความโลภ เพิ่มการแบ่ง ปัน
If we want the real change,
และใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
we need to change on our own.
ขอขอบคุณ คำแปลจากความรู้สึกของ
All we've got to do is taking less and giving more.
แอดคารา บาว